สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งใน Plant versus Zombie นะครับผมใน Puzzle Mode กับ Last Stand ในโหมด Endless นะครับ น้ำจิ้มเรามาอีกแล้ว ไปกันต่อเลย สำหรับด่าน Endless นะครับ ผมจะ ไม่อะไรมากมายครับ เล่นให้ดูแค่พอเป็นน้ำจิ้มพอ ด่านนี้ก็เหมือนด่านสระน้ำนะครับ สำหรับ Endless ยังไม่รู้ว่า ตั้งต้นมาจะมีพระอาทิตย์ให้เท่าไหร่นะครับเพราะด่านนี้ไม่สามารถเอา ทานตะวันออกไปได้นะครับ เราจะเน้นเป็น Pea Shooter ไปก่อนนะครับ อ๋อขอโทษครับ ไม่ใช่ Pea Shooter แต่เป็น Repeater นะครับ เหมือนด่านสระน้ำปกติทั่วไป เป็น Repeater ใบบัว Tashwood นะครับ แล้วก็ทอนัท แล้วก็ Potato Mine นะครับ เป็นตัวหลักไป แค่นี้ครับ อ๋อ เกือบลืม เราต้องติดตัวนี้ไปด้วยเผื่อมีตัวลูกโป่งมานะครับ ตัวบอระเพ็ดครับ แล้วก็ ตัวฟักทองครับ จัดไปครับ สตาร์ทเริ่มต้นมีมาให้ ห้าพัน นะครับ เราจะจัดแถวเหมือนเดิมนะครับ เป็น repeater ไปก่อนสามแถว เน้นเน้นไปเลยครับ repeater แล้วก็ลงใบบัวไปสองตัวครับ เป็น Tashwood อีกหนึ่งแถวครับ แค่นี้ก่อนครับ จัดไปครับ เวฟแรกมาแล้วครับ ตัวหนังสือพิมพ์กับ ตัว Zombie หัวกลวยนะครับ ยังไม่มี Zombie ธรรมดาโผล่ออกมานะครับ หลักๆแล้วดูท่าทางจะเป็น Zombie หัวกลวยนะครับ สำหรับเวฟแรก เรียบร้อยครับ คว่ำไป Zombie ธรรมดานี่ก็ มายังไม่ทันพ้นช่องนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว Zombie หัวกล้วยเหมือนกัน มายังไม่ทันพ้นช่องแรกกันเลยครับ Zombie ในน้ำเริ่มมาแล้วครับ เป็น Zombie ธรรมดาครับยังไม่ทันจะลงน้ำก็เรียบร้อยไปแล้วครับ ในน้ำมาอีกละอีกรอบครับ อ๋อในด่านเอเลสนะครับจะมีพระอาทิตย์ให้ระหว่างทางด้วยนะครับ คอยเก็บไปเรื่อยๆ wave ใหญ่ wave แรกมาแล้วครับ จะมีตัวอะไรมาบ้างไปดูกันหัวกระแปงครับโผล่มาจากในน้ำครับ จะมาถึงแทสวูดหรือไม่ ยังไม่ถึงนะครับ ได้พระอาทิตย์มาแล้วครับ สำหรับเวฟแรก จัดไปห้าร้อยแต้มครับ เวฟที่สอง ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ มีแค่ตัวกระโดดข้ามรั้วมาครับ เพราะงั้นเราจะจัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปกันต่อเลยครับ แถวหลัง เพื่อกันตัวดำดินนะครับ เราจะจัดเป็น ฟักทองไปก่อน จัดไปแค่นี้ก่อน เวฟที่สองก็ยัง มีแค่ตัวธรรมดา Zombie หกกลวย Zombie อ่านหนังสือพิมพ์ Zombie กระโดดข้ามรั้วมาแล้วครับ ก็ยังไม่พ้นช่องแรกอยู่ดี เริ่มออกมากันเรื่อยๆครับตอนนี้ Zombie ไปครึ่งทางแล้วครับ ออกมายังไม่เยอะมากนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมดครับ เพราะว่า repeater ของเรายิงเร็วมากนะครับ ใกล้จะถึงธงแล้วนะครับ Zombie จะมีแต่ Zombie หัวโกยออกมาหรือไม่ มาแล้วครับ Zombie เว็บใหญ่ชุดที่สอง แล้วก็เรียบร้อยไปครับ จัดพระอาทิตย์มาอีกห้าร้อยแต้ม ตอนนี้เริ่มมี Zombie หัวกระแป๋งเพิ่มเข้ามาครับเอาหน้า เราก็จัดเป็น นี่เลยครับ ทอนัทแต่เราจะเน้นเป็นบนฝั่งไปก่อนนะครับ แล้วก็จบไปครับสำหรับเวฟที่สาม เวฟที่สี่เริ่มมี Zombie ประตูมานะครับ ไปกันต่อครับ ก็เหมือนเดิมครับ จัดวอลนัทไปก่อน แค่นี้ก่อนครับ แล้วก็เรียบร้อยไปครับ จบไปครับสำหรับเวฟที่สี่ ต่อไปเป็นเวฟที่ห้าครับ มี Zombie ประดาน้ำโผล่มานะครับ เราจะไปกันแค่นี้ก่อน ไปกันต่อครับ ไปกันต่อเลย เรียบร้อยไปครับ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งเวฟนะครับ เวฟต่อไป ยังไม่มี Zombie ประหลาดโผล่มานะครับ เป็นแค่ Zombie ธรรมดาทั่วไปครับไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ สำหรับ แล้วก็เรียบร้อยไปครับ สำหรับธงที่หก ได้มาหกธงแล้วนะครับตอนนี้ ธงที่เจ็ด มี Zombie ปาโลมาโผล่มาด้วยนะครับมี Zombie ปาโลมาโผล่มาด้วย ที่เหลือก็จะเป็น Zombie ธรรมดานะครับ ไปกันต่อเลยครับ ยังไม่มี Zombie ประหลาดครับ ต่อไปเลยครับ เดียว แล้วก็เรียบร้อยไปครับ สำหรับธงที่เจ็ด ไปกันต่อเลยครับกับธงที่แปด เริ่มมี Zombie อเมริกันฟุตบอลโผล่มานะครับ เราก็จะยัง ไม่อะไรก่อนครับ ไปกันต่อเลยครับ เราจะเอาไว้แค่นี้ก่อน เรียบร้อยไปครับ แปดธงแล้วครับตอนนี้ ไปดูกันครับธงที่เก้า เริ่มมีตัวลูกโป่งมานะครับ Zombie บอลลูน เป็นไปตามที่คาดนะครับ เราจะลงเป็น บอลเพชรไปนะครับ แถวหน้าเลยครับ ถอนัดเราขายไปก่อนครับ ถ้าขายนี่ก็จะได้กลับคืนมามาในราคาเท่าเดิมนะครับ เราใส่เป็น ตัวกระบองเพชรไปครับ แล้วก็ทอนัดไปครับอีกหนึ่งแถว ก็เรียบร้อยไปครับ สำหรับธงที่เก้า ธงที่สิบ Zombie ระเบิดมาแล้วนะครับ เราต้องจัดเป็น เอ่อ coffee bean ครับ ตามด้วยตัวแม่เหล็กครับ เพื่อที่จะได้ดูด เหล็กทั้งหลายครับ เหมือนเดิมครับขายทอนัทไปก่อนครับ ขายทอนัทไปก่อน แล้วก็ลงเป็นตัวแม่เหล็กไปครับ ตัวแม่เหล็กนี่ต้องใช้ coffee bean ในการปลุกนะครับ แล้วก็ลงเป็นทอนัทไปครับ ส่วนตัวแม่เหล็กนี่ก็ คุ้มกันด้วย ฟักทองนะครับไปอีกหนึ่งแถว จัดไปครับ จัดพระอาทิตย์มาอีกห้าร้อยแต้ม รอบนี้ มี Zombie ใยแมงมุมมาด้วยครับ เราก็ จะไปกันแบบนี้เลยครับ ไปกันต่อเลยครับ จัดมาอีกห้าร้อยแต้ม รอบนี้มี Zombie บันไดมาด้วยนะครับ เราก็ยังไม่ทำอะไรก่อนครับ ไปกันต่อทั้งแบบนี้เลยครับ ไปกันต่อครับ มาแต่หัววันเลยครับ Zombie เครื่องขโมย มาขโมย repeater เราอีกแล้ว เรามาถึงธงที่สิบสองแล้วนะครับ มี Zombie แคตตาเพาเพิ่มมานะครับ ไปกันต่อเลยครับ ต่อไปกันเลยครับ ไปกันต่อครับ เริ่มมีตัว ขุดดินมานะครับ เราก็จะจัดเป็น ตัวพื้นครับ พื้นหนามนะครับเราก็เสริมกำลังด้วยพื้นหนามเหล็กครับไปกันต่อเลยครับ จัดไปครับพื้นหนามเหล็กครับ ไปแถวเดียวก่อนครับ ไปกันต่อเลย จัดมาอีกห้าร้อยแต้มครับ เริ่มมี Zombie ยักษ์มาแล้วนะครับ สำหรับเว็บต่อไป เราก็จะเอาฟักทองออกนะครับ กระบองเพชรก็เอาออกครับ เราจะเน้น พริกไปครับ แล้วก็ตัวก๊อปปี้ครับมีพริกไหมครับ จับพริกไปอีกตัวครับสำหรับตัวก๊อปปี้ ไปกันต่อครับ ถอนัดเราก็จะขายไปนะครับ อ๋อ ถอนัดที่เสียหายนะครับไม่สามารถขายได้นะครับ เราก็จะไม่ขายครับจะเอาไว้อย่างนี้ก่อน ส่วนทอนัด ที่เราขายไปแล้วก็กลับคืนมาครับ ก่อนที่ทอนัดจะเสียหายเราก็จะขายไปแล้วก็ซื้อมาใหม่นะครับ จัดไปครับ เอาเรียบร้อยครับ เราไม่มี Zombie มุดดินนะครับ
ตัวอะไรปรับ
ลืมกันเลยทีเดียว คิดว่ามีแค่ตัวแม่เหล็กก็ปลอดภัยนะครับ แย่แล้วครับ มาแล้วครับ Zombie ยักษ์ จัดพลิกไปก่อนครับ repeater แล้วก็โดนขโมยไปอีกแล้ว จัดพลิกไปครับ อ้าวผิดแถวครับงานเข้าแล้วครับ ด้านบนพื้นก็หายแล้วครับ Zombie ยักษ์เริ่มทะลวงครับ พลิกเรา recharge ไม่ทันกันเลยทีเดียว ตอนนี้แถวล่างเริ่มแย่แล้วครับ เราไม่สามารถเพิ่ม repeater ได้ด้วยครับ แถวล่าง จะต้องปล่อยโล่งไปแล้วครับ จัดพลิกไปหนึ่งดอกครับ อ้าว ได้ปลดล็อก achievement นะครับ เราก็จะจัดไป แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมี Zombie อะไรเพิ่มเติมกว่านี้แล้วครับ มาเกือบครบทุกสายพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็ เป็น repeater ไปอีกหนึ่งตัวครับ ครับผม เราจะไปกันแค่นี้ก่อนครับ Zombie ยักษ์ออกมาแต่หัววันเลย ทำอะไรไม่ได้มากนะครับตอนนี้ เพราะว่า อันนี้ของเราหมดแล้วนะครับ จัดพลิกไปครับแถวล่าง เรียบร้อยครับแถวล่าง เราก็จะจบคลิปกันแค่นี้ก่อนครับ สำหรับน้ำจิ้มวันนี้ เราจัดไปสิบห้าธงนะครับ เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นาย Peanut ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย